เอาขึ้นลายแท้
แง่ก็มี
ร้อยห้าสิบ
นี่แง่นะ
จักตัว
เว้ยเศร้าโตหุ่น
ถุงนั้นเท่าใดซะ
มีหอนแง่
ร้อยห้าสิบคือกัน
มีแง่จ้า
แง่
แย่ค่ะแย่นั่นก็แย่เหมือนกัน
อันนั้นนี่ไม่ใช่ซะ แง่
จ้า
ถุงเท่าใด
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
อันนี้มีแง่นะ
เท่าไหร่น่ะ
ของหายาก
ร้อยห้าสิบได้หลายอัน
โอ้ยมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี โอนเงินมาซอยข่อยปล่อยนี่นี่ข่อยอีตนมันนี่
เออเอาไป
แง่นี่เอาเอาเบิดเอาเบิดเอาเบิด
ใส่ถุงให้แล้ว
สามเจ้านี่เอาเบิดเลย บ่จะหลอกหนังคือสิปล่อยไว้ได้ดอกหลอก
อันนั้นปล่อยตีน
เอาเมื่อนั้น
แย่พ่ออีกแล้ว
เอาเมื่อนั้น เมื่อนั้น เมื่อนั้นเขาเจ้าสิซื้อไปปล่อยงานแล้วหรอกนะ
ตลาดหนองหมื่นถ่านเด้อครับมันมีคนถามอยู่ว่าเขาอยากได้แง่เอาไปปล่อยไว้เลินเฮือนปานให้ระบบนิเวศมันดีมาถามเอาเด้อครับ
เจ้าบอกคือคนอุบล
ตลาดหนองหมื่นถ่าน บางเทื่อก็มีบางเทื่อก็บ่มีแล้วแต่ช่วง เนาะถ้าพี่น้องกันคิดว่าอยากมา ซื้อของอยู่ตลาดหนองหมื่นถ่านนะครับโทรสอบถามเมืองกรมาหาจะบ่ได้เสียค่าน้ำมันอยากได้แง่อยากได้กระปอมไปซะฝากเบอร์มา
ศูนย์เก้าแปดหกหนึ่งสามศูนย์แปดแปดเก้าค่ะ
ครับผมโทรหาเพิ่นเด้อสอบถามเบิ่งเรื่องแง่เรื่องกระปอมสัตว์เลื้อยคลานต่างๆอันบ่มีบ่ตัวแล่น
จ้า เล่นบ่มีค่ะแล้วแต่ช่วงเพิ่น
บ่มี แมงดากับแมงกีเต่าบ่ต้องโทรครับมันมามันได้กินโลดกันหลายปานนี่ โพดโพอยู่เป็นเท่าไหร่
ตัวนี้วะค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ
หาเงินกันนะใบแสนเฮาอยู่ไสวะ
สองร้อยค่ะถุงหน่อยร้อยนึง
ใบแสนได้อยู่บ่
มีอยู่แล้วบ่อืดดอกผู้นั่น
แน่นะ
จะเบียดแต่เล่ามาแต่เล่าเนี่ย
มาแต่ลาวก็ยัง
มาแต่ละ
ใส่บ่ได้บ่ข้างพี่
บ่ค่ะบ่มีเงินทอน
ออยไฟอย่างเดียวกันนะครับ
อ้อยไฟอย่างเดียว
บ่เป็นซะสะ หากันเด้อ เอานี่
เรามาตานหางาพร้อม
ญาติคุณย่า
ผมซื้อ สี่ร้อยห้าสิบปล่อยเด้อครับเมื่อเช้าก็ซื้อเตาหกร้อยกว่าโอ้มื้อนี้เว้าเรื่องของปล่อยนี่เบิดเป็นพันละ
ค่ะนี่ก็มี
อีหยังอีก
เต้าค่ะนี่
โอ้ยปล่อยไปแล้วเด้
แม่แพ้ลูก
เต้าน้อยหรือเต้าใหญ่
เต้าหน่อยพี่
ขายยังไงมื้อนี้
ย่าขายเท่าไหร่นี่ ย่า
ตัวละสามสิบบาท
ตัวละสามสิบ
จักตัวบาทนี่
เก้าโต
เก้า
ตัวละสามสิบบาทสามตัวร้อย
เก้าตัวสามร้อยเอาเอามันเบิดเลยไฟบอกก็อยากเอามาให้เห็น
เอาเอาพัน
ใส่ถุง
นั่นไหนเล่า
ได้แล้วค่อยวันนี้ โอนมาได้ เอฟ ซี โอนมาซอยแล้วนี่
นี่เลยป่ะจ้ะ
เห็นแล้วก็อีโตนมันนี่นี่เตาหน่อยนี่
ย่า
สามตัวร้อย ร้อยหนึ่งซอยได้สามชีวิตอ่ะ
ต้องหิวบ่
ทำบุญบ่เห็นเลยเดี๋ยวหลอกเบิด
<laughs> บวกไปเอ้ยอีกสามร้อย เดี๋ยวซื้อซอยเพิ่นนะครับให้กำลังใจคนเพิ่นก็ซื้อมาคือกันนั่นละมันบ่ได้ไปหาดอก
แม่นจ้าซื้อเพิ่นมา
เอาโอ้
แต่เวลาตื่นขึ้นมาท่าปลาเขียนคิวก็ไปฮอดเที่ยงเหรอ
เอาท่านเด็ด เจ้าคิดของเจ้าอย่างเดียวแม่นบ่
คิดแล้วอืม
เจ้าผู้บ่ซื้อกระบองให้ซอยก่อนนะ
กระบองไปปล่อย
บ่แม่นค่ะซื้อแล้วมีไฟเลย
โอ้กระบองแม่เฒ่าไอ้เผาพวกย่างอยู่หั่นเลียดขายกัน
ของแม่จะมาสามร้อย
สามร้อยกับท่อนแล้วอันสองร้อยห้าสิบ
อืมบาทนี่ ได้แนวเสือเด้อครับตลาดหนองหมื่นถ่าน ได้เตา
เอาว่าสิมาถึง
เตาหน้าดอกว่ามันเตาบ้านเตาหยัง
เออ
เอาพากไว้ก่อนแล้วสิมาเอาพากไว้ก่อน เอาบรรยากาศเด้อครับขี่กระบองก็มีเป็นลืมๆอยู่ มหัวลืมเท่าไหร่ สามอันเท่าไหร่ สามอันห้าสิบครับของแท้ ปลาแดกกระเทียม
เจ้าว่าเอาหนูได้บ่
อัน หนู
หนูก็เอาก็ซื้อหนูในเพียง
รุ่นกินนะครับทั้งพี่ เอายกกันปล่อยได้
มันก็ปล่อยบ่ได้ละจ้ามัน
พริกข้าวโพด บักท่าน แม่ค้า โอ้ยแม่ค้าเก่าจักหน่อยแล้วครับแต่ของหั่นต้มมาใหม่ๆบักถั่วต้มมาใหม่ๆจักปีย่ายจักปี
แต่แม่ค้ารุ่นเก่า
เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่
จ้ะ
โอ้ยหูตาดีอยู่บ่
ตาบ่ค่อยปานใดดอก
หูเด้
หูดีอยู่
ปากเด้
ปากก็ดีอยู่
ปากก็ดีแน่อยู่
แอวเด้
แอวก็บ่ปานใด
ก็บ่ปวดบ่หยังเลยจ้ะ
แข้งขา
แขนขาก็บ่ปวดแต่ว่า
แอวมันใส่งานมาโดนแล้ว
ตาบ่อยากปานใด
มาขายเรื่อยบ่แม่
ก็มาทุกมื้ออะจ้ะ
บ่มาซื้อข้าวโพดซอย
จ้าซื้อซอยนี่จ้ะท่าน
อันเท่าได้
อันละยี่สิบบาท
หม้อ
จ้ะ
มา
ยายท่านอยากขายจักอันซื้อซอยยายนั่นล่ะ
มาซื้อใส่ถุง กินมาเมื่อกี้นี่นะบ่เรื่องข้าวโพดก็ได้ หันซื้อเอาใจเจ้านี่นะ
เอาจักอันนั่นล่ะ
เอามาจากสองนี่มาแม่
ว่าจักหน่อยนี่
ดุดชั่ว
แต่แต่เราสองก็ดีแล้วล่ะ
สิบ่ให้กินหยังในบ่ใส่กินแต่ข้าวโพดนี่บ่
โอ้ยจะไปซอยผู้อื่นนำแน่เนาะ
จะให้กำลังใจแม่แล้วข้าวโพด ผู้เฒ่า ต้มข้าวโพดมาขายบักท่านจากทงบ่
มา
ของแม่อีกบ่
ท่านสวนจ้ะอันอันละยี่สิบบาทก็จ้ะ
ไปเก็บมาคือกันบ่
แม่
แม่นี่ไปเก็บ
ซื้อเพิ่นคือกันล่ะ
แม่
หูตาบ่ดีบ่มันเก็บแต่มันเน่าบ่มา
<laughs> บ่เยอะ
ใส่ถุงอันหนึงมาซื้อซอย ให้กำลังใจแม่ซื้อหยัง
บุญยัง
แม่บุญยั่ง เอาให้กำลังใจแม่เพิ่นเด้อนะครับ เพราะได้ให้เพิ่นมีแห้งจักหน่อยจ้า เอาซื้อซอยใหญ่ เอาบรรยากาศกับประมาณนี้แหล้วครับตลาดหนองหมื่นถ่านก็ได้ มีอยู่มีอยู่ผลไม้ตามฤดูกาล ฝั่งลาวเขาเอิ้นบักน็อตครับ ฝั่งอีสานเอิ้นบักกระทกลกครับฝั่งไทยเอิ้นสาวรสบักอันเดียวกันนี่แหละ เอิ้นมันไปหลายซื่อซื่อๆนี่คนขายนางงามๆนี่ขายจังไหนล่ะเด้
สามสิบค่ะ
บักกันส้ม
ประกันสม
บ่ส้มขึ้น ของแท้เลยข่อยเสือ สมแน่นอนสุดท้ายครับวัยรุ่นสร้างโต ขายใส่กรอก เบิ่งคนย่างครับสร้างจนเจ้าของตัวใหญ่ขนาดเลยพี่ <laughs> พอได้ขายว่าผู้เบา เอาเดี๋ยวเด้อครับเพิ่นขายใส่กรอก พร้อมกิน ดิบก็ขายวะ ดิบก็ขายย่างก็ขาย มาสองคน ผู้ผู้หนึ่ง ผู้สาวหรือเมียเล่าวะนี่ ผู้สาววะ
เมีย
เมียเล่าโอ้เราได้เมียงามเลยปาดโถ
คนลาวเราอยู่ลาวดิน่ะ
เอาคนเล่าวะ จะอยู่บ้านไหนให้สัมภาษณ์ได้อผู้เอาเด้อนั่นเองเด้อ ตลาดหนองหมื่นถ่านเด้อครับร้านขายอัน ใส่กรอกพร้อมกิน นี่น้องแล้วมาจากแฝงไหนน้อง
ไปเวียงจันทน์
มาจากเวียงจันทน์เลย
แม่น
เพิ่นมาอยู่ร้อยเอ็ดเด้อครับมาทำมาหากินอยู่ทั้งปีเป็นได้อยู่ทั้งไทย ม่วนบ่
ม่วนอยู่
ม่วนอยู่ มามาเด้อผู้สาวลาวอยากมาอยู่ไทยคนไทยกล่องอยู่นี่ก็ว่างอยู่ หัวยองในจังน้อยอดเอาสิ <laughs> จะซื้อว่าจากไหน
ซื้อไม้
ซื้อหมาย เอาให้กำลังใจเด้อ ได้น้องได้ลูกแล้วบ่
บ่ค่ะ
ยังบ่มีนะครับเพิ่นมาอยู่กับผู้บ่าวนี่นี่ ปัจจุบันขอเฟซเนี่ยขอจากไหนผัวเขามีอยู่นะโอ้ย <laughs> เฮ้ยเรามาซื้อใส่กรอกซอยเรานี่ นี่เรามาสั่งโตอยู่พี่ ราขายหลายปีแล้วบ่ครับ
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วนี่เห็นบ่ เราได้เมียลาวบักงามหนึ่งผู้ใดอยากได้เมียงามก็ข้ามฟังไปหาทางลาวเด้อ คันหาว่าใดก็มาปรึกษาเราอยู่นี่
โลนึงไอ้เต้งเล่าโลนึงเอาตัวใหญ่ๆได้เป็นปะค่ะ
เอามาของเจ้ามา
เอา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 ตัวนี้
เอาตัวใหญ่เลย
เอาตัวน้อย นี่เอาตัวนี้ นะผมได้โลนึง
บ่แม่นปลาดุกครับ บ่แม่นปลาคอครับ บ่แม่นงูสิงครับ เอ้ยคัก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 
มาเจ้ารุ่นเอารุ่นไหนบ้าน
เลือกเอาโหลดจกเอาเลย
ของเพื่อนได้นี่ของเจ้าเอารุ่นไหน
โลเท่าไหร่หัวหน้า
รุ่นละสองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบครับตลาดหนองหมื่นถ่านเด้อ
เอาไง
ผู้ใดไปแท่งน้ำทงแล้วบ่ได้กิน ถือเงินมานี่นี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆสองตัวโลบ่
ของเจ้าไหม ของเจ้ารุ่นไหน
เอาโลนึงเขาเอาโลนึง
เอารุ่นไหน
เอาโลนึง
รุ่นไหนรุ่นพวกเนี้ย
รุ่นน้อยก็มี ถือว่ายังเป็น อาหารที่ยังขายดีนะครับปลาไหลนี่รุ่น ใหญ่ๆแนวนี้แฮงโอ้คัก
เขาไปบ้านหัวดอนเขาเขา
บังสรันเนียงเต้ว่าซั่น เอาเอามันมันมันสิออกไว้แล้วนี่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 ข้าจะเว้า มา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 ผู้ใดอยากสดสด เป็นเป็น ธุรกิจการบินครับ ใส่เบ็ดได้ครัวกินได้
ใส่ท้องก็ดีแล้วค่ะ
ใส่ท้องก็ดี ตลาดหนองหมื่นถ่านนะครับ อำเภอพนมไพรไปอำเภออาสามาต เปิดบริการมายาวนานมากกว่าสิบปี
เยอะกว่านั้น
เยอะกว่านั้นอีก จนไม่ค่าหนีแล้วหลายคน ผู้ยังอยู่อยู่ก็มี เดี๋ยวว่ามาชมนะครับว่าเพิ่นมีหยังขายช่วงนี้ เอฟ ซี ว่าอย่าลืมตลาดของป่าหนองหมื่นถ่านเอามาแล้วเด้อนี่ มาไกลแต่อุบลพุ่นละ มีทั้งแบบสดมีทั้งแบบทอด นี่คนขายนี่ บองสรันเนียงเต
จ้าสลันเนียงเต
เป็นในบรรยากาศตลาดหนองหมื่นถ่านช่วงนี้
โอ้ย
ไอ้หยังคือโอยโลด
เท่าที่เห็นนี่แหละ
เท่าที่เห็นนี่แหละเอาซั่น
ใช่ค่ะ
เอาเดี๋ยวพาส้มครับช่วงนี้ แม่ค้าก็หามาขายให้เก่าแหละ ได้อยู่แนวกิน
แมงดาทอดเด็กกะมีเด้อ
แมงดาทอด
แมงมันทอด
แมงมันทอด
จ้า
ที่หอยหอย
หลายอย่าง
หอยกับนี่ หอยน้อยหอยน้อย
ของแท้ของแท้บ่ได้เกือก ขัวมาขัวมา
ตะลี่แม่
ขายเลยนี่นี่
หอยนี่
จานละโล
โลละเท่าใด
โลละเจ็ดสิบแล้วจะต่อรองกัน
จานละเจ็ดสิบ
จ้า
จานละเจ็ดสิบครับ ปลารงปลาไหลก็มีนะครับเป็นเป็น เดือยลายเดือยลาย ผู้ใดมักจกเอาเลย ของแท้อยู่ครับหอยขัวไปขัวเองครับบ่
บอค่ะ ซื้อเพิ่นมา
ซื้อ
จ้า
ธุรกิจการบินก็มีเด้อครับ การบินปีก พับไปว่าละ เป็ดไก่ตักแตน ปู้ตักแตนอันนี้มันแมงมันตัวนี้
แม่นแม่งเขา
ขายอย่างไรแมงมัน
สองร้อย
สองร้อยโอ้ยบ่มันของเห่าขายแพงแมงมัน สุกหรือดิบเนาะนี่ สุกมันหยังนี่มันหยังนี่ มันเผา สุกเบิดเลย ขายสุกพร้อมกิน
เมาเมา
ขายไดมันเผาขายได โลละห้าสิบ ซื้อแน่ เอาเอาเครื่องหน่วยนี่ โลห้าสิบแซ่บอยู่บ่
แซ่บจ้า
แม่ค้าผู้งามเด้อ
อือหือ
ก็เลยอุดหนุน
เอาไหม อุดหนุนนะเนาะผู้งามอดบ่ได้ใส่ถุงใส่ถุง
ผู้ใดบ่งามบ่เลยสิบ่ได้ขายนะ
เอายังแน่ค่ะ
นี่นี่มันเผานี่
เอาโลนึงบ่จ้ะ
เอาอีหยัง
จ้า
เฮ้ย น่ารักอ่ะ
สุกแล้วแม่นบ่นี่
เลิกแล้วค่ะ
โลเท่าใด
โลห้าสิบค่ะ
ต้มมาบ่ คือบ่กีมา ข้าวต้มอยากกินกี เสียบ เสียบเสียบบ่มันลูกชิ้นนะครับ
นี่หมูต้ม
ไม่ใช่ลูกชิ้น มันคือมันเสียบ
อันนี้มันคือมันเสียบ
ขายทุกมื้ออยู่บ่
เจ้าอยู่ช่องใดเจ้าอยู่ช่องใด
เมื่อจ้า
เลาะตลาดตะลี ซื้อซ่องเด้อ
ชื่อหยังก็
เลาะตลาดตะลี
ขอบคุณค่ะ
จ้า ประกันอยู่ว่าประกัน
เอาที่ล่ะ
ประกันแซ่บ
ประกันแซ่บ
จะต้มใส่เกลือหลายวะนี่
บ่ได้ใส่หยังเลยค่ะ
ใส่ถ้วยเดียว
ใส่ใจอย่างเดียวนาน
ดื้อ
เมื่อนี้บ่บ่แม่นอายเด้เพราะว่าไม่ได้ใส่หมวกค่ะ
โอ้มันว่าได้เอามาหมวกลืมอยู่รถขั้นห่างพุ่น ถั่วต้มก็มีได้ครับ
ต้มจ้า
มันเหลืองมันม่วง แม่ค้า ปูกับของเจ้าวะ
ของเงินเพิ่นมาฝากไว้จ้า
ปูหน้าก็มีขายครับ เอาบรรยากาศตลาดหนองหมื่นถ่านครับ
ขายหนังให้แน่ขายหนังให้แน่จ้าหนังภาพยนตร์จ้า
หนัง ภาพยนตร์แห้ง
ถ่ายหนังถ่ายหนังว่าสัน
มาละสิบบาทขายกันราคาถูกๆแม่
สิบบาท หนังหนังยังพอนี่
อันนี้หนังวัวนี่หนังควาย
หนังวัว หนังวัวบ่เนี่ย
หนังวัวมาที่ไงนี่สิบบาท
งัวงัวหน่อยหรืองัวใหญ่
งัวเท้างัวรุ่นใหญ่ก็มีงัวน้อยก็มี
ต่อก็มีนะคะต่อ
งัวงัวงัวผู้หรืองัวแม่
งัวแม่กับงัวผู้ก็มี
เขาประกันค่าทกค่าถอนอยู่บ่
อ่า <laughs> งัวพอดีว่าเท้า อ่า
บ่ได้ประกันค่าทกค่าถอนบ่
บ่ครับนี่มันสำเร็จรูป
อีหยังนี่บ่นี่
หนังควาย
ควาย
จี
ควายกระเปาะหรือควายพันธุ์
ควายพันเนี้ยพันควายควายบ้านเฮาก็มี
สอเรา มัดละสิบบ่พ่อ หนังงัวหนังควายต้มใส่ขี้เหล็กหรือผู้ใดขานเฮ็ดขานต้มก็มีแบบสำเร็จรูป
ถุงไงร้อยเดียว
พร้อมกินถุงใหญ่ร้อยเดียว
เก็บเก็บพักกินเลย
ตลาดหนองหมื่นถ่านครับบักม่วงสุก บักสมสุก บักสีดาสุกบักขามสุกส้มผู้สุก แม่ค้าได้สุกอยู่บ่
สุก
แล้วมื้อนี้มื้อหยัง
<laughs> วันศุกร์
นี่แต่แนวสุกๆบาท
มีแต่แนวสุกสุก
ขายอย่างไหนบักขามเทศ
ถุงละร้อยค่ะ
เทศแล้วบ่นี่
เทศแล้วค่ะ
หวายนมมือซะแล้วกันนะ
นมมือแถวแม่เจ้าแม่
ถุงละร้อย แซ่บอยู่บ่
แซ่บค่ะเพชรโนนไทย
อันนี้ดิ
ต้องผู้แปดสิบบาท
แปดสิบบาทเอาซื้อนี่ไปส้มผู้นี่ไปซื้อซอยแห่งกำลังใจ
เอาจักโล เอาจักถุง
มันหวานอยู่บ่
หวานค่ะแซ่บ
บ่หวานขึ้นได้อยู่บ่ แปดสิบบาท
ค่ะ
ซื้อส้มผู้ซอย หาเงินกันเด้อ
ค่ะทำเทศก็แซ่บเด้เพชรโนนไทย
บ่บ่ขันนบมือย่ามกิน ขามเทศ พอได้ขายอยู่บ่
จ้าพ่อได้ขายอยู่
ซื้อให้กำลังใจเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
จ้า
ลอตเตอรี่ก็มีราคาเด้อ
น้ำบักพร้าวของแท้ไม่สดครับออกจากแซง เป็นหน่วยก็มีครับแบบปั้นก็มี หน่วยเท่าใดไหมคะ สามห้า แซงแล้วเท่าใด
หวยค่ะ แรกละร้อย
ร้านขายบักพร้าวร้านขายบักไม้ เดี๋ยวยางจะหน่อยครับสวยเหรอแม่ค้าบ่ได้มาหลายคนเลยครับแนวเสียบครับ
แมวเสียบ
บ่แม่นลูกชิ้น
มันเสียบไม่
อันนี้เพียกเสียบมันเสียบ
เสียบเสียบมันเสียบร้อยหนึ่งค่ะ
ก้อยบ่นี่ ก้อยก้อยก็มี
หอยก็มีแซ่บๆออกแล้วก็มีค่ะ
มันเผาก็เสียบครับ เห็ดบ่มีบ่เห็ด
เฮ็ดบ่ทันออก
ร้านนี้เด้อครับขายเฟืองอีหยังละเยกบ่นี่อีหยังล่ะนี่กระปูน้อย
แม่นจ้ะ
เอาไปเฮ็ดจังไหนกินกระปูน้อย
เอาไปตำเอาไปก่อยก็แซ่บค่ะไปตำ
โอ้ยโอ้ยสินค้าแล้วอยู่ลุมพุ่น
จ้าของมันอยู่ทางใต้นะคะเนาะ
โอ้กระปูมาลุ่นเป็นตะไซเบ็ดนี่แท้
แม่นค่ะ
มาเอาเด้อตลาดหนองหมื่นถ่านเสี้ยนเบ็ดทั้งหลายแหล่
จ้ามาเสือเอาในค่ะตัวนี้หน่อย
มักตัวหน่อยมักดองหรือว่ามักล่างแล้วยัดใส่ปากเอาโลดนี่ขายยังไงบ่นี่
ตัวละหกสิบค่ะ
โลละหกสิบครับเว้ยมันก็ได้บักอีโขพุ่นละเนี่ยตัวน้อยไหม
เปล่าค่ะจักจักหน่อยนี่มันสิเบิดแล้ว
ปูรุ่นน้อยเด้อครับมาเอา
จักหน่อยมันอึดก็สิรู้นะเอ้ยเจ้า
เอาเบิงเบิงส้มผักก็มีอยู่ดอกไล่มาทางพี่ครับปลา
ปลาเนื้ออ่อน
ปลายอนค่ะ
ปลายอนแงะ
ยัน
ยอนแงะดิปลาครับปลาแม่น้ำซี่
จำปลาแม่นาง
กระปูจากธงสั่นสูงจากปลายไม้
ไข่มดแดง
ไข่มดแดงนกเขาขายอย่างไหนแม่
นกนกเขาเพิ่นสั่งไว้แล้วลูก
บ่
ตัวละร้อยเขาใหญ่
ขายไปและบ่
ขายแล้วลูกทั้งสองตัวแล้ว
บ่คันบ่ขายสิซื้อปล่อยมันบินหนีอยู่นี่
นี่เพิ่นก็สั่งปล่อยแล้วลูกนี่
เขาสั่งปล่อยล่ะ
แม่น
เอาบรรยากาศตลาดหนองมูลทานด้วยครับกำลังแพ็คปูดองบักม่วงอันนี้ก็มีแล้วนะครับ
มองปลาจ้า
ม่วงปลาหัวปีบักท่านทงก็มีด้วยครับดักแด้มีมีมีครับปลารสมีด้วยครับอันแมงซอนจักรจันบ่จักรจันครับนางจักจันก็มีถุงเท่าไหร่ครับร้อยเดียวหนูก็มีครับร้อยหนึ่งร้อยซาวของขายครับตลาดหนองหมื่นถ่าน
มึงไปเมื่อไหร่บาทเดียวเนี่ย
แมงดา
ว่ามึงเห็น
หมากบก
พอเรียกผู้เฒ่ากันเลยสองหมื่นสอง
เลข
ไปนอนเล่นหำผู้เฒ่าไปนะไม่ใช่ถอยว่า
ว่า
ห่วยคือว่านอนเล่นทำผู้เฒ่าเนาะบัดนี้เป็นหยังคือว่านอนเล่นทำผู้หนุ่ม
อะไร
มาว่าจังซะ
ของขายนะครับ
กระบอก
ขายไหนปลารสแห้ง
ปลารถแห่งลอยหนึ่งครับ
ร้อยหนึ่งโอ้ได้หลายเติบบักบกเด้
มีแต่บักบกห้าสิบบาทครับสิบบาทก็ร้อยหนึ่ง
ห้าสิบบาท มีอยู่เด้อครับแนวกินปลารสแห้งบักบกผักกาดผักลำขมขี้เหล็ก
จ้า
แมงดาหน้ากิเตาครับเป็นเป็นธุรกิจการบินครับมุ่งวันสิบินไปไสคือกัน แมงดาก็ยังเป็นๆครับ
สดๆค่ะแมง
แมงดาผู้เบิดบ่จ้ะ
บ่เบิดค่ะ มีทั้งตัวเมียตัวผู้
บ่
จ้า
เอาผู้ใดอยากไปเลี้ยงก็มาเอาครับ เมียมีผู้มี
เยอะแยะเลย
ตัวเมียให้หลายตัวผู้ให้น้อย
แมนตัวเมียถูก
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ตัวผู้มีราคา
แมนจ้ะ
อืม <laughs> ขายอย่างนี้อีเตานี่
คน
บุ้ย
เป็นกระสอบเลยค่ะ
มันบ่กัดบ่บ่กัดมือจ้ะบ่
บ่ มันบ่กัด
จะเบิ่งเป็นอยู่บ่ตัวใดตัวผู้ตัวแม่
เบิ่งเป็นละเนาะ
ใส่ใส่เอาหำมันมาเบิ่งกันน่ะ
ตัวผู้มันก็มีหำ
นั่นล่ะเอามาเบิ่งกันน่ะ
ดึงออกมามันสิเป็นแข็งๆดอกตัวผู้
เป็นแข็งๆ
เออ
มาสร้างว่าแท้น้อ เป็นกรอได้บ่
แม่นนะ
เอาให้ให้เบิ่งเอาปัจจุบันเว้าแล้วว่าคุยนี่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 
จับเบิ่งมันสิแกนขอรอ
อีหยังมันนั่นโพกมานั่น
หำมัน
โอ้ย
ถ้าตัวเมียดึงมามันสิเป็นเหลวๆ
โอ้
จ้ะ
ตัวผู้กับตัวเมียเราหูจักครับ จิตอันนี้ได้หูจักตัวผู้ตัวเมียอยู่บ่นี่
อันมันเป็นสองชนิดเองมันเป็นสองพัน แมงตับเต่า
ตักเต่าหยังคือเป็นแนวนี่
เต่าหน้ากับตับเต่าเข็ม
โอ้ยแม่นเบิดละจักเราแม่มาแตาใส กระดอกกระเดีย เขาเฮ็ดจังไดเอา
เขาจะเอาไปสอนไปยำเอา
มันคือสิมีหลายกระดอกกระเดียแท้
โอ้ยก็หลายบ้านเนาะ
ป๊าดแมงกินเต่า ดับแนววันนี้ล่ะพี่น้องข่อย
มาดับดอก
<laughs>
มาดับ
หอยเรือก็มีนะครับตลาดหนองหมื่นถ่าน กิดเต่าหอยเรือแมงดาหอยหน้าหอยบ้านหอยเฮือนหอยซ่านมีเบิดมาเอา
หอยเงินหอยซ่า
<laughs>
อย่าดอกอย่านางมีเบิด
หอย หอยเรือหอยอย่างนี้เฮิรน หอยปัง ปลาไหลหน้า สืบปล่อย ประมาณนี้แหละครับตลาดหนองหมื่นถ่านก็ได้ ของขายกับพ่อมี ของปลากับพ่อเห็น ของทงก็มีบักท่านทง ข้าวโพดทง แม่ค้าหลังเสร็จแล้วครับเก่าเนี่ยแต่ว่าของหันใหม่
ของหนูจ้า
เป็นลืมๆอยู่กับกระบอกนี่ละ
อันนั้นของป้าจ้ะน่ะ
ของปีกเตรียมมาเนี่ย
นั่นแม่ของป้าเอามาตาป้าที่มาทำ
ใส่ ยานางนั่นบ่
แม่น
อันนั้นมาของป่า
แม่นจ้ะ
เอาของป่าก็มีครับพี่น้อง
ยายเอามาตาป้านะก็สิว่านี่
อีหยังก็ของป่า
ยานางน้ำยานาง
โอ้ยทว่าได้ถองไป
ที่เอาเด้อของ
ของป่าเรา
ถือเอาเด้อบัดบ่ได้เอาไปส่งที่ไกลกระรอก
พอได้อยู่เด้อครับเอาผู้ใดอยากแวะอยากหยังเบอร์โทรก็โทรมาถามผู้นั้นล่ะผู้ไหนเบอร์น่ะ
อืม
โทรมาถามว่าช่วงนี้มีหยังขายแน่ว่าซั่น
มันมีสิไปเอาว่าซั่นสิเตรียมไว้ท่า
ตามนี่ล่ะตามเห็น เอียนกับพ่อมีหลายอยู่ดอก บ่เรื่องแมงดาเรื่องแมงอันนี้นะบ่ต้องห่วง หลายโพดที่เรามาเหมาอ่ะถุงเท่าใด
ถุงละร้อยกับห้าสิบ
ร้อยหนึ่งห้าสิบบาทก็มี อันนี้ก็ร้อยหนึ่งบ่นี่
จ้าหลายๆตัวก็ร้อย
แมงดาครับเป็นๆเลย อุ้ยหลายหลายหลาย พุ่นเรายังนอนอยู่เป็นสอบเป็นสอบอยู่พุ่นแมงกินเต่าเรา
ขี้เต่าแมงดา
ธุรกิจการบินเต็มอัตรา
อืม
จักสิบินไปไสบ่ฮู้บินไปไสสร้างหัวมัน
จักแล้ว มองใดมีน้ำพุ่นล่ะค่ะ
เอาแนวได้ครับตลาดหนองหมื่นถ่าน กะปอมและแย้ ผู้ใดอยากได้เนาะกะปอมและแย้แล้วก็เต้าครับเอา แนวปล่อย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณแม่ค้าแม่ขาย
ขอบคุณผู้มาซื้อน้ำค่ะ
ขายได้ขายหมัน ร่ำรวย ถือกหวยถือกเบียร์ เลาะตลาดตะลี่เด้อน้อยบ้าน
ตลาดกะลี่
ซื้อซื้อซ่องเลาะตลาดตะลี่
แม่น
จ้า เอียนเด้อครับตีมายะเอียน
ใช้มือทงหาสิ
หลายหลายหลาย มาให้เราเด้อ เอฟ ซี ตลาดหนองหมื่นถ่าน
ตาลีตาเหลือกสามตัว
เป็นจังซี่ละคือเห็นนั่นละ
แม่
อยากหยังก็มาเบิ่งเอา
พิมพ์เข้าไปว่าเลาะตลาดตะลี่
จ้า
พ่อเจ้าเลยแม่นบ่
โคโลอยู่หั่นละพ่อฮอดเจ้าวะนะเอานี่
โอโล
อย่าว่าแต่พ่อคอยกันพิมพ์ไปนั่นพ่อฮอดเจ้าอืมไปท่ายเอานี่สิไปลง
เดี๋ยวข่อยสิเบิ่งอยู่ค่ะเบิ่ง
เออเบิ่งโลดว่าเจ้าของงามบ่นั่น
เอาโต๊ะหาสิบเพื่อจะลอยแม่
แง่อีกบ่ โอ้ย
เอาโต๊ะคือกันค่ะลอยหนึ่ง
แง่อีกว่าซั่นหลายวันไหน เป็นหรือตาย
เป็นแล้ว
รับประกันเลยค่ะ
บุ้ยไปเอามาจะใส่ก็ลอกกะเลียแต่
คนครับ
ฮะ
คนไปคน
มันบ่ทนกลดอกแกเว้าไป บุ้ยสามร้อยจักตัว
โอ้นับก็ส่วนแล้ว
เอามา ซื้อก็ซื้อเบิดไป ซื้อเบิดตลาดแล้วแง่นั่นมื้อนี้ ชีวิต แย่ๆปล่อยแง่เพื่อมันจะดีขึ้น เอาสามร้อยนะครับ ซื้อเราจกยากแน่อยู่กันซื้อแง่จกง่าย
เจ้า
เอา
ได้ไปปล่อยหมดเลยล่ะข่อยสินำไปจับเอา
สินำไปจับอีก เฮ้ยเจ้านำจับเอียนเจ้าก่อนนะมันสิออกกันนั่นน่ะ
บ่อ๋อเอียนข่อยมันเลี้ยงเชื่อมแล้ว
ก็สิปล่อยนี่เบิ่งกันนะคันเจ้าจับได้คนใส่ตัวละพันนี่มา
แย่บ่
แง่นี่
บ่แล้วข่อยสิหาจับนำบ่ยาก
สิท่านมันอยู่บ่เยอะนี่
บ่บ่ทัน
มาตลาดหนองหมื่นถ่านนะครับกาแฟโบราณอย่าลืม พอได้อยู่ได้กินอยู่สู่ชีวิต
ก็ได้อยู่ได้กินครับ
น้ำแดงโซดาก็มีวะ
ครับมีครับ
น้ำแดงเหล้าขาวก็มีวะ
เหล้าขาวน้ำแดง
สัตว์เพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ไปตลาดหนองหมื่นถ่านครับ พนมไพร ได้มาครับแง่ กะปอม ซื้อถุงหนึ่ง ไก่โตนถุงหนึ่ง ซื้อถุงหนึ่งไก่โตนถุงหนึ่งก็ได้ได้ซื้อเบิดครับ ถุงนี้ถุงละร้อยห้าสิบ อันนี้มีทั้งกะปอมมีทั้งแง่ ประมาณสิบห้าตัวได้ อันนี้มีแตะแง่ตัวใหญ่ๆประมาณสิบ ตัวนี้ประมาณสิบ ถุงน้อยนั้น มีเบิดทั้งแง่น้อยแง่ยังมีเบิดครับประมาณสามสิบได้ รวมๆอยู่นี่ประมาณเกือบห้าสิบชีวิตครับ ใส่เงินประมาณ สี่ร้อยห้าสิบบวกสามร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบถือว่าอนุรักษ์ระบบนิเวศธรรมชาติคืนชีวิต เอา แล้วก็ผู้ใดตรงกับมื้อวันเกิดมื้อนี้นะครับก็ขอให้ ได้บุญได้กุศลนำกันเด้อนะครับ นี่แหละมาบ้านเฮาครับบ่มีงูสิงกับปล่อยแง่ปล่อยกะปอมไปนี่พูนเพิ่นอยากออกมาพุ่นนะ พุ่นนะพุ่นนะ ปล่อยนี่แล่นกินเลยได้นี่ เอาไปออกลูกออกหลาน สู่ชีวิตต่อไปครับอย่าไปกินมันเถาะหมูเนื้อเยอะแยะ เอาไปไปไป ไปเลยแล่นกิ้งไปเลยครับพุ่น เมียตัวใหญ่ ไปเบิดเลยครับถุงนี้ถุงใหญ่สุดประมาณ สามร้อยซื้อมา มันมีทั้งตัวเล็กตัวน้อยครับ ปล่อยนี่คือแล่นกินเลยแง่นี่ เพิ่นก็อาศัยกินแมงไม้ ขุดหูอยู่นะครับ ถ้าพี่น้องมาวัดป่าจุฑาวาสเนี่ยผมว่าเอิ้นซื้อถือบ่อันนะ อันสิเห็นแง่แล่นได้หลายนี่แสดงว่าผมเอามาปล่อยเด้อวัดป่าจุฑาวาส เลยบันแค่นใหญ่มาบ่ไกลนะครับ เอาไปอีหละสู่ชีวิตตัวต่อไปอุ้ยพี่ล่ะจับมาจนเบิดเลยลูกเด็กเล็กแดงครับ จับมาเบิดเลยพี่ล่ะโอ้ยสี่สิบเลยอยู่ดอกตรงนี้หลายแห้งพี่ล่ะเชือกกันยังเหย่าอยู่ครับมัน ออกจากถุงใหม่เอาไป ขอบบุญขอบคุณบ่หรือหักขามัน โอ้หักขาเลยครับตัวนี้ เอาเดี๋ยวมันกระตอนะครับแต่ว่าขาหลังนี่ถือหักจังว่าโบแลนนี่ตัวใหญ่เมื่อกี้นี่บ่ได้หักขาซุ่มนี่หักขาครับ ไปได้บ่น้อไปหักขามันนี่ยังน้อแต่ว่าหักขาหลังดอกครับ เอาสู่ไปยีละ มันเลยบ่แลนเลยตายบ่น้อบาดนี่เอา พี่น้องเอ้ยจักสีซ้ำได้ดอก หักขาบ่ได้ครับถุงนั้น ตัวนี้ที่เป็นกะปอม กะปอมแล้วก็แง่ครับ เอาไปอีละ ประมาณเกือบเศร้ากัน เออกะปอมนี่บ่หักขาครับ โอ้จับอย่าหักขามันเด้อครับถ้าจับมาขายก็ได้อีตนมันก็ซื้อเพิ่นมาโหลดตัวนี้มันน่าจะหักขานี่ปล่อยนี่แล่นกินเลย หักขาถุงเดียวถุงสามร้อยที่เท่าพ่อเราเอามานะครับ ซุ่มนี่บ่หักขาครับ บ่หักขานี่แล่นกินเลย ผู้ใดมาวัดป่าจุฑาวาสเห็นแง่แล่นได้หลายแสดงว่า ผมเอามาปล่อยไว้เด้อครับจะจับมันกินได้อีตนมันอยู่ในวัดมีคนมาขุดอยู่บ่ โอ้ยไปได้บ่น้อ เอาเบิ่งตัวใหญ่ๆนี่ครับแล่นกินแล้วนี่ ไปอีหละ คือจังอันผู้ล่ะอู้เบิ่งมันงามจะได้พุ่น คือจังไดโนเสาร์หน่อยนี่ ข้างๆมันจะเป็นปีกแดงๆครับนี่ปีกแดงๆงามๆนี่ซุ่มตัวใหญ่ๆนี่ แม่มันมันจะเป็นปีกแดงๆแนวนี้ครับนี่มันจะออกมาอาบแดดแล้วก็ แล่นเพื่อจะลงหูนี่ครับพุ่นไปละไปละ อืมไปละครับ กะปอมนี่ขึ้นต้นไม้ครับแต่ว่าแง่ ขึ้นต้นไม้บ่ได้ครับแล่นพุ่นพุ่นอะพุ่นอะ โอ้หักขา บัดนี้ซื้อต้องเบิ่งดีๆครับว่าถ้าหักขาเขาจะบ่เอา อีโตนเพิ่น ได้เต่าน้อยมาจากหนองหมื่นถ่าน สามตัวร้อย สามร้อยเงิน เห็นแล้วกันบ่ซื้อปล่อยก็เอ้ยอีโตนเพิ่นโอ้ จักไปจับมันมาหยังซ้ำนี่ก็ได้คนเฮาก็ได้ เอ้าหาอยู่หากินกันไป เอ้าคืนชีวิตให้ซุ่มโตเด้อ จริงๆก็สิบ่มีไผเอาไปกินดอกครับเขาก็คือสิซื้อไปปล่อยนั่นล่ะไป หน่อยปานนี้ มันกินก็เป็นบ้าละคนก็ได้อึดแนวกิน โอ้ไปคืนชีวิตให้ตัวละเด้อ เต่านี่น้อยน้อยๆครับเป็นตาหักเป็นตาแพง เอาไปอีหลาไป ลงน้ำไปละ ลงน้ำลงในไปละ เอาไปอีหล่ะตัวน้อยๆก็มี เป็นห่วยเด้อครับปล่อยลงไปในห่วยเอา สู่ชีวิตไป อย่าให้เขาจับได้ บรรยากาศก็ได้